เรื่องเล่าจาก Backrooms ใบหน้าในความมืดมิด เอาล่ะ ฉันมาได้ไกลขนาดนี้แล้ว คงจะไม่มีอะไรยากไปกว่านี้แล้วล่ะ ฉันเอาฝ่ามือถูกันไปมาอย่างระแวง แล้วก็หันไปมองด้านหลังให้ทุกๆวิเลย เอาล่ะ หายใจเข้า หายใจออก และฉันก็เห็นมัน ซ่อนกายอยู่ภายใต้ความมืด มันคือหน้า เป็นหน้ายิ้ม โอ้พระเจ้า ตัวอะไรวะนั่น ฉันจ้องไปหามัน แล้วค่อยๆถอยออกมา แล้วก็หายใจเข้าลึกๆ โอเค 3 2 มันก้าวออกมาจากความมืด เผยให้เห็นถึงร่างแหยะๆของเนื้อและกระดูก นั่นคือร่างของมัน และไม่มีใครเลยที่เห็นมันแล้วรอดไปได้ และมันก็ยังคงเป็นเช่นนั้นต่อไป ซ่อนกายอยู่ภายใต้ความมืด มันคือหน้า เป็นหน้ายิ้ม